สวัสดีค่ะ วันนี้ม่ามี๊ทาโก้นะคะ ก็จะมา บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวัคซีนนะคะ ที่เราจะต้องรับก่อนที่จะไปสัมภาษณ์นะคะ แล้วก็เดินทางเข้าสหรัฐอเมริกา วัคซีนที่จำเป็นที่จะต้องรับนะคะ ตามลิสต์รายชื่อที่สถานทูตได้กำหนดมานะคะ ก็จะมีเป็นประเภทบาดทะยักคอตีบไอกรน Polio อย่างเงี้ยนะคะ จะต้องรับ แล้วก็ไวรัสตับอักเสบ A ตับอักเสบ B นะคะ อีสุกอีใส นะคะ สำหรับอีสุกอีใสเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเคยเป็นอีสุกอีใสมาแล้ว แล้วมีการยืนยันจากแพทย์ว่าเคยเป็นมาแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องรับวัคซีนนะคะ แต่ถ้าไม่เคยเป็นนะคะ ก็จะต้องรับวัคซีนนั้น ถ้าไม่แน่ใจคุณหมอ ก็จะเช็คภูมิให้ค่ะ แล้วก็ จะบอกผลว่ารับหรือไม่ต้องรับวัคซีนนะคะ อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือ วัคซีนไข้หวัดใหญ่ค่ะ ที่เราจะต้องรับในทุกๆปีนะคะ อย่าลืมไปรับก่อนที่จะไปสัมภาษณ์ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีวัคซีนหัดคางทูม หัดเยอรมันนะคะ ที่จะต้องรับ วัคซีนเหล่านี้เป็นวัคซีนพื้นฐานที่ทางสถานทูตกำหนดมาให้ ท่านจะต้องรับวัคซีนเหล่านี้ให้ครบ บางวัคซีนมีสองเข็ม สามเข็ม ระยะเวลาแตกต่างกันไป บางทีรับเข็มแรกเดือนนี้ ถัดไปเข็มที่สองเดือนหน้า หรืออีกสามเดือน หรือว่าอีกหกเดือน ดังนั้นการวางแผนในการรับวัคซีนเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ถ้าท่านกำลังจะทำวีซ่า ควรที่จะไปรับวัคซีนตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ จนเมื่อได้วีซ่าแล้วเนี่ยก็จะได้รับวัคซีนครบโดสพอดีค่ะ ส่วนตอนนี้วัคซีนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ ทางสหรัฐอเมริกา ออกกำหนดมาแล้วว่า สามารถรับยี่ห้อใดได้บ้าง แล้วก็เป็นการฉีดแบบใดได้บ้าง ต้องรับให้ครบโดสนะคะ ถึงจะสามารถเดินทางเข้าสหรัฐอเมริกาได้ค่ะ ส่วนสถานที่ที่จะ แนะนำให้ไปรับวัคซีนพื้นฐานหลักๆก็คือสถานสาวภาค่ะ ราคาไม่แรง แล้วก็คุณหมอบริการดี เจ้าหน้าที่บริการดีค่ะ ตอนไปถึงสถานสาวภานะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะคัดกรองประวัติต่างๆก่อนนะคะ แล้วก็ พอเราบอกแจ้งเขาไปว่าเรามารับวัคซีนเพื่อจะทำวีซ่าเดินทางไปสหรัฐอเมริกานะคะ ก็เจ้าหน้าที่ก็จะเช็คไว้ แล้วก็จะ แจ้งคุณหมอนะคะว่าคนนี้มารับวัคซีนชนิดไหนบ้าง คุณหมอก็จะตรวจสอบประวัติซักถามอาการต่างๆนะคะ ว่ามีความพร้อมในการรับวัคซีนไหม ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะเซตไว้ให้เลยว่าวัคซีนไหนจะต้องรับบ้างนะคะ ซึ่งก็สะดวกแก่เรามากเลยค่ะ เอกสารที่ได้จากสถานสวภานะคะ ก็จะเป็นเล่มสีแดงๆค่ะ ข้างในก็จะมีการเขียนวันที่แล้วก็มีการเช็คไว้ว่ามารับวัคซีนอะไรไปบ้างวันไหนบ้างนะคะ ตัวนี้ใช้ยื่นในวันที่เราไปตรวจสุขภาพได้เลยนะคะ เขาก็จะเช็คว่าคุณรับวัคซีนครบแล้ว เราสามารถไปรับวัคซีนได้ที่ตอนที่เราไปตรวจสุขภาพได้ไหมได้ค่ะ แต่ว่าราคาก็จะอีกระดับหนึ่งเลย แล้วก็ได้ไม่ครบนะคะ สมมุติว่า บางวัคซีนเนี่ยจะต้องมีสามเข็ม แล้วคุณได้รับแค่เข็มแรกนะคะ อีกสองเข็มก็ต้องไปรับต่อที่สหรัฐอเมริกา ค่าใช้จ่ายมันก็จะสูงค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเลือกได้ก็ควรที่จะรับที่ประเทศไทยให้ครบ นะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามรับฟังรับชมกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ